สรุปรางวัล MBC Drama Awards อีจงซอกคว้าแดซัง ยุนอา นักแสดงหญิงยอดเยี่ยม งานประกาศรางวัลปลายปีของช่อง เอ็ม บี ซี ที่หลายคนต่างตั้งตารอคอยอย่าง สองพันยี่สิบสอง MBC Drama Awards ปีนี้ผลงานซีรีส์เรื่อง Big Mouth คว้ารางวัลแห่งปี และคว้าได้อีกหลายรางวัลตามคาดหมาย โดยพระเอกอย่างอีจงซอกคว้ารางวัลแดซัง ที่เป็นรางวัลใหญ่ที่สุดของงานไปครอง ซึ่งผลงานนี้นับเป็นรางวัลแดซังถ้วยที่สองของเขาหลังจากคว้าครั้งแรกจากผลงานการแสดงเรื่อง ดับเบิลยู ทู World ปี สองพันสิบหก ในขณะที่ อิมยูอา นางเอกของเรื่องเองก็คว้ารางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมสาขามินิซีรีส์ ก่อนที่ทั้งคู่จะควงกันมารับรางวัลคู่นักแสดงยอดเยี่ยมอีกรางวัล